ไม่มาทัน
เอ้าไม่มาทัน
น้ำตาจะไหล คือทวิตนุ่นช้าหรืออะไรวะบอกว่าแกงอยู่ข้างใน
เอาผมเดินออกมากำลังพิมพ์อยู่
โอ้โห บ้านไม่ใกล้สนามบินนี่ไม่ได้เลยอันเนี่ย
พี่แกงก็มาไวเกิน
แล้วเดินส่องอย่างนี้นะ
แกงลงไอจีพี่ยังอยู่ที่บ้านอะ
คนก็ อะไรของมึง
อะไรวะ
มาถึงตั้งแต่8 โมงเคารพธงชาติอยู่
อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าเฮ้ยไม่มีคลิปไม่มีคนอัดคลิปเลยว่ะ
เพราะว่า
ด้าไม่อยู่
ตื่นสายแย่มาก
เออไม่ว่าไอ้ปกติไอ้ด้ามันต้องมานะบอกว่ามันตื่นสายแน่ๆเลย
ไม่พา ตื่น8:30อะพี่ บอกพ่อซิ่งเลย
ขึ้นก่อนนะ ให้น้องขึ้นไป ขึ้นนาฬิกาไม่มีแล้วทำไมเราไม่ไปขึ้นก่อนเนาะ
ไม่สามารถ ขึ้นไปได้ค่ะ เหนื่อยแล้วจะไม่อยู่ในกล้องมาเนี่ย
ออกฉันออกได้ไหม
เห็นเป็น background อ่ะ
ให้แกงบังไว้เจ้
ให้แกงบัง
ให้แกงบังละ
ให้แกงบังเจ้ไว้
โอ้ยเจ๊
แกงขอบคุณค่ะ
ถึงแล้ว
ทุกคนก็พยายามมากอ่ะ เฮ้ย
ฝนตกตลอดเลยอ่ะเจ๊
ทันพอดีเลยอ่ะถ้าก้าวเท้าช้าอย่างเงี้ยจะไม่เจอใครก็จะ
ภูเก็ตยังตกโอ้โหแบบ
ไม่แต่ใต้มันปกติแล้วไง
น้ำมา เขาบอกว่าพายุ
ชิดเกินไปป่ะวะ
เกาะติดอยู่ ไม่รู้จะไปทางไหนอะค่ะ
บอกว่าไอ้ด้ามันมาไม่ทัน โอ้จะถามหาด้าอยู่
นี่ตกรอบนี่น่าเกลียดเลย
ไม่มีมือคลิกเลย
นี่ไงด้าวิ่งไปด้าแล้ว
ขอบคุณนะกัน ดีหนูไม่ตกรอบตกขาเข้า
ถ่ายแล้วอยู่ว่าไม่ทัน
ทุกคนก็จะแบบเราถ่ายอะไร
เราเน้น ถ่ายได้แต่กกหู
กบถูกก็
รองเท้าที่กันคนเหยียบเท้าบ้าง รองเท้าแก
พยายามมาก แค่นี้ก็เหนื่อยอะ เหนื่อยแล้วพี่ไปก่อนเลย
หลบกล้องไอ้จ๋า
มัน background
เดี๋ยวติดกล้องไอ้จ๋าไม่อยากติด ไม่อยากมีรูปคู่แบบนี้
แปลกอีกแบบ
เราก็จะไปบังกล้องไม่ได้
เออไม่รู้จะไปทางไหนอะพี่
กลัวบังกล้องได้แล้วรีบเดินข้าง
5A
5A 5A ขวาขวา
ขวา
วันนี้ไม่ลืม วันนี้ไม่ลืม
ลืมไม่ไหวอะ
ถ่ายรูป เอ็มอยู่
เอาถึงแล้ว
มันย้อนแสงนะตรงนี้
ไม่รู้ไปทางไหนอะ
ตรงนี้มันจะย้อนแสง
ไม่มองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นหน้าแกน ย้อนแสง ใครขับจ๊ะ นี่คิวใครขับ
รถฉันหรือเปล่าวะเนี่ย
ฮะ
อ้าว
เอ้า
อะไร
7166เจ๊
อ้าวไม่
ดีแกไม่ดึก ก็จำไม่ได้เหรอ
โอ๊ย ถ้าดึกนี่เสียงสัญญาณอะไรเนี่ย
จำที่จอดรถได้แต่จำรถไม่ได้เลยจำที่จอด
เราเหมือนกันปะเพื่อน หา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เหนื่อย
ของเจ๊ไฟมีคิ้วไงแต่นั่นเขาไม่มีคิ้ว
ไม่พี่ปูเรื่องจับรถ เราก็ไม่รู้ เดี๋ยว ถ่ายรูปมา ยืนฝั่งตากล้อง
ไปแล้วนะ
ค่ะ ไม่มีที่อยู่ ใช่ค่ะ
ไปแล้วครับทุกคน
บ๊ายบาย
ครับรอครับ ครับ
ไม่แกทีเดียว
ไม่มีที่ไป
อ๋อสวัสดีครับอันนี้ขนมของไต้หวันอะไรก็ได้นะครับ
โอ้ย
ผมชอบ คุณเด็กคุณเขา
โอ้ย
ความรักสวย
ได้ครับได้ครับ
ช่วยถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้น
สั่นเลยอ่ะ มันย้อนแสงนะ
ต้องหันทางนี้หันทางนี้ไหมคะ
แล้วถ่ายด้านนี้ก่อน
<laughs>
รถกำลังมานะ
นิดหนึ่งครับ
โอเครถมาโอเคครับ
แกยืนคนเดียวหน่อย
คุณค่ะ
ไปแล้วนะเจอกัน
บ๊ายบาย
พักผ่อนเยอะๆนะ
จ้า
บ๊ายบายพี่แก
บายค่ะ
สวัสดีครับ
รักนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อนี้หน่อยไทยไหมได้ไหม
อ๋อ
เบอร์
ฮะ
มันมืดกล้องหน้าดีกว่าค่ะมันจะได้ไม่มืด
มัน มันต้องหันด้าน
เดี๋ยวพี่อ้อยวางเดี๋ยว
มืดไหมอ่ะไม่หันทางนี้
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
วันนี้เริ่มจับจอง
แล้วก็ส่องจนถึงวินาที เลี้ยวได้ไหมคะหรือเราขวางมุมเขาปะ
ใช่ผมติดตามเฟซบุ๊ก
แม่น่ารัก พูดเลยว่าไม่ตกหรอก บาย
คือไม่ได้อะไรเลย